Everyone, I am Pinky from Ubon Ratchathani.
MGT สามสิบเจ็ด ตังโอวิลาวันแข่งฤทธิ์มิสแกรนด์พิจิตร
เม็ดนุ่น วรางสิริ ธนจรัสวรพัฒน์มิสแกรนด์สิงห์บุรี
Hello, my phone number is สุนิสาเอี่ยมสมอาง My speech number is M. Ich bin is Miss Grand พัทลุง
อยากให้พูดถึงความมั่นใจหน่อยครับว่าเรามั่นใจแค่ไหนว่าจะมาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์
Danke. ค่ะ ค่ะสำหรับแอมนะคะ แอมก็รู้สึกมั่นใจมั่นใจมาก ๆ แบบมั่นใจในระดับ international เลยแล้วก็ก็แล้วกันเนาะ เมนุ่นล่ะคะ
ค่ะ สำหรับเมนุ่นนะคะเมนก็มั่นใจมากเลยเพราะว่าเมนุ่นได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ ก่อนการมาประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ซึ่งครั้งนี้ค่ะเป็นการประกวดครั้งแรกของเมนุ่นในเวทีนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมนุ่นก็จะทำอย่างเต็มที่ยังไงแล้วค่ะก็อย่าลืมฝากเชียร์ให้กับเมนุ่นด้วยนะคะมิสแกรนด์สิงห์บุรีค่ะ
อ่า
ค่ะนี่ก็เป็นเวทีแรกของพิงเหมือนกัน รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าพิงก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ This is my first time and I will try my best no matter what. Thank you.
ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าพร้อมทั้งกายทั้งใจเลยค่ะ เป็นเวทีแรกเหมือนกันค่ะ ตังโอก็พร้อมฟาดที่สุดค่ะ มิสแกรนด์พิจิตรนะคะ
อืมอ่า อยากให้ฝากเอ่อเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เลยครับ
ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ โดยเฉพาะตังตังโอค่ะ มิสแกรนด์พิจิตรนะคะ
ฝากเวทีฝากเวที Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ เวทีนี้เนี่ยปังทุกจังหวัดค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย ก็คงหนีไม่พ้นเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจนะคะ Miss Grand Thailand แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกับพวกเราสาวงาม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ
ค่ะก็นับจากนี้นะคะทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ค่ะตามสโลแกนของ Miss Grand Thailand เลยเนาะแล้วก็ฝากอยากฝากทุกๆคนนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ ในรอบคืน final สิบเก้า กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามผลงานพวกเรา เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามได้ที่แฟนเพจนี่ไงแกรนด์ไทยหรือว่าแฟนเพจ Miss Grand Thailand แล้วก็แฟนเพจนางงามได้ทุกเพจเลยค่ะ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนี่ยนะคะ พวกเราจะทำให้ดีแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ